สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการ CEOTALK เราพบกันในวันนี้ CEO Talk ของเราก็มีเรื่องราวเกร็ดความรู้ เอ อี ซี จากประเทศกัมพูชามาฝากคุณผู้ชมกันอีกแล้วล่ะค่ะ คุณผู้ชมคะถึงแม้ว่าสงครามอินโดจีนนั้นจะผ่านไปแล้วกว่า สี่สิบ ปี แต่ก็ยังมีกับระเบิดฝังดินอยู่ที่กัมพูชาอยู่เป็นจำนวนมาก ที่บอกว่ามากนั้นมากถึงกว่า หนึ่งล้านลูกเลยนะคะ แล้วก็ทำให้ชาวกัมพูชานั้นเสียชีวิตไปกว่าราว สองหมื่น คนแต่ล่าสุดนั้นหน่วยงานเก็บกู้กับระเบิดในประเทศกัมพูชา เขาได้ฝึกหนู สิบห้า ตัวค่ะคุณผู้ชม หนูวีรบุรุษทั้ง สิบห้า ตัวนี้มีประสิทธิภาพในการค้นหาวัตถุระเบิดมากกว่าคนถึง หก เท่า และครอบคลุมพื้นที่ไปกว่า หนึ่งร้อย ตารางเมตร ซึ่งเจ้าหนูพวกนี้เมื่อมีอายุเพียงแค่เดือนเดียว ก็สามารถที่จะตรวจจับกลิ่นดินระเบิด ที เอ็น ที และส่งสัญญาณด้วยการคุ้ยดินให้ผู้ควบคุมทราบ ในทางกลับกันนั้นเจ้าหนูวีรบุรุษเหล่านี้ก็ได้รางวัลเป็นกล้วยหอมค่ะซึ่งนี่ก็เป็นข้อมูลที่น่าสนใจมากที่นักธุรกิจหน้าใหม่ไฟแรงหลายคนจะนำไปเป็นข้อมูลในการเข้าไปลงทุนกับประเทศนี้ค่ะ และนี่ก็เป็นเกร็ดความรู้ เอ อี ซี จากประเทศกัมพูชาที่ทาง CEOTALK นำมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ สัปดาห์นี้มาตามกันต่อนะคะกับการสัมภาษณ์พิเศษ พบกับคุณณัฐวุฒิ โพธิสาโร เอกอัครราชทูตไทยประจำกัมพูชา หลังจากรายการ CEO Talk ของเรายกกองไปถ่ายทำถึงที่นั่น เพื่อสะท้อนภาพรวมของเศรษฐกิจชีวิตความเป็นอยู่ไปดูตึกรามบ้านช่อง ส่วนสัปดาห์นี้จะพาคุณผู้ชมไปดูกิจการที่เรียกกันว่าธุรกิจบริการกับธุรกิจสปา ที่คนไทยมีความถนัด แล้วก็ถือว่าเป็นเสน่ห์ที่ยังเปิดช่องให้เข้าไปลงทุนอีกมากเลย กับตอนเปิดประตูสู่กัมพูชากับโอกาสและลู่ทางการลงทุนตอนที่สองในช่วงเปิดโลกไปกับ ซี อี โอ ท้ายรายการพบกับอุราสปาในช่วง Recommend by โยธิน และสำหรับท่านใดที่มีคำถามและอยากส่งตรงหรือฝากถึง ซี อี โอ ของเรา สามารถส่งมาได้ที่ Facebook Fanpage CEOTALK Thailand หรือที่ ศูนย์ สอง ห้า สอง เจ็ด หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง ถึง สาม ศูนย์ แปด หก เก้า ศูนย์ ห้า สอง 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 หก และ ศูนย์ แปด หก แปด หก หก สอง สอง หก หก ทุกคำถามที่คุณอยากรู้มีคำตอบเสมอค่ะ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา สุโกศลเอนเตอร์เทนเมนต์ โดยกำมลาสุโกศลและครอบครัว สภากาชาดไทย และสิงห์คอร์ปอเรชั่น ได้แถลงข่าวจัดคอนเสิร์ตการกุศล That's Entertainment เนื่องในปีมหามงคลที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงเจริญพระชนมายุครบ หกสิบ พรรษา ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้ เพื่อระดมทุนหารายได้บำรุงศูนย์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี แก้ไขความพิการบนใบหน้าและกะโหลกศีรษะ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ ซึ่งให้การดูแลเด็กไทยผู้ด้อยโอกาส ระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง สิงหาคม ณ โรงแรมเดอะสุโกศล กรุงเทพ ในปีนี้กำมลาสุโกศล ศิลปินแจ๊สและสวิงหญิงคนแรกของไทย จะนำเสนอการแสดงชุดต่างๆที่เธอโปรดปราน มาริสาสุกี้น้อย กฤษดา และหลานสาวนาตาเลีย สมาชิกในครอบครัวของเธอ ที่เปี่ยมล้นไปด้วยความเป็นศิลปิน จะร่วมขับขานบทเพลงชิ้นเอก จากละครเพลงบรอดเวย์ที่ยังคงอยู่ในความทรงจำของท่าน ตลอดจนเพลงจังหวะแจ๊สและลาติน รวมทั้งเพลงฮิตติดชาร์ตในปัจจุบัน
ช่วงเปิดโลกไปกับ ซี อี โอ
แค่คุณเปิด โลกก็กว้างขึ้น
พบมิตรภาพที่หลากหลาย
ที่ที่เป็นจุดเริ่มต้นของหลายสิ่ง
ที่ที่ความสุขมีไว้แบ่งปัน
ไปเปิดด้วยกันกับเรา
สิงห์ Discover ห้าร้อย กาลาปากอส แค่คุณเปิด โลกก็เปลี่ยน
สิงห์ Discover ห้าร้อย แค่คุณเปิด โลกก็เปลี่ยน
ที่เบนซ์ทองหล่อเรามีรถเบนซ์รุ่นใหม่ๆ ให้ท่านทดลองขับก่อนตัดสินใจซื้อ ซี แอล เอ E Coupe เอส แอล เค E-Class Hybrid และรุ่นอื่นๆ เกือบทุกรุ่นค่ะ
S-Class รุ่นใหม่คันนี้ ก็มีให้ทดลองขับด้วย น้องพิมพ์กับคุณตาทดลองแล้ว ชอบมากเลย ณ วันนี้มี สอง แห่งเท่านั้น รามอินทรา ศูนย์ สอง เก้า สี่ ห้า สี่ ห้า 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 และที่ซอยทองหล่อ ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง สี่ แปด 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 ผมอยู่ทุกวันแล้วครับ
เรากางแผนที่ดูเนี่ยนะครับ เราจะเห็นพื้นที่ที่ติดกันนี้นะครับ C L M V แล้วก็ตัวสุดท้ายคือตัว T คือ Thailand เนี่ยนะครับ เรามีภูมิศาสตร์ทำเลที่ตั้งที่เหมาะสม เรามีประชากรตรงนี้อยู่ประมาณสัก สองร้อย ล้านคน เมืองไทยยังพอจะมีโอกาสอะไรอีกไหมครับ ในการที่จะไปต่อเชื่อมไปถึง C L M แล้วก็ตัว V นโยบายจากกระทรวงต่างประเทศที่ทำงานร่วมกับกระทรวงพาณิชย์
คือ
มีอะไรที่จะบอกคุณผู้ชมได้ครับ
หลักๆเลย ถ้าเรามองในภาพรวมเนี่ยวันนี้ต้อง ไม่ใช่มองทีละประเทศแต่มองลงไปเป็นแผง ถ้ามองให้ดีเนี่ย เราจะเห็นว่า ในอนาคตในอีก สิบถึงสิบห้า ปีข้างหน้าเนี่ยตรงนี้จะเป็นในสายตาของผมนะฮะก็จะเป็น economic belt เส้นเศรษฐกิจ เพราะตอนนี้เรากำลัง ร่วมมือกับญี่ปุ่นนะครับในกลุ่ม ซี แอล เอ็ม บี หรือแม่โขง countries เนี่ยนะร่วมมือญี่ปุ่น พัฒนาตั้งแต่ทวาย นะแล้วก็จะมีเส้นทางจากท่าเรือน้ำลึกมีอุตสาหกรรมต่างๆที่ทวาย ต่อเนื่องมาที่กาญจนบุรี กาญจนบุรีกรุงเทพมันจะมีมอเตอร์เวย์ถูกไหมฮะกำลังศึกษารวมทั้งรถไฟรางคู่ รถไฟตลอดแนว East West นะ จากมาถึงกรุงเทพ จากกรุงเทพอรัญญประเทศก็ สองร้อยกว่ากิโล นะครับประมาณ สามร้อย กิโลมาถึงอรัญญประเทศ อรัญญประเทศก็มีทั้งเส้นทางรถไฟ เส้นทางถนน นะเชื่อมต่อจากอรัญญประเทศปอยเปตเข้ามาที่กรุงพนมเปญก็อีก สี่ร้อย กิโล
อืม
จากพนมเปญไปที่โฮจิมินห์ นะ นะโฮจิมินห์ก็อีก สองร้อยสามสิบ กิโลโฮจิมินห์วุงเต่าก็คือท่าเรือน้ำลึกที่อยู่บน
ครับ
มหาสมุทรแปซิฟิก ข้างนี้มาทวายมหาสมุทรอินเดีย
อืม
ตรงนี้ก็จะเป็นเกิดลักษณะของ supply chain งั้นอะไรที่ใครทำได้ดีกว่าถูกกว่า efficient กว่า ก็จะไปกระจายอยู่ตามเส้นแนวเศรษฐกิจอันนี้
อืม
แล้วพอเสร็จก็แน่นอนมันก็
มา assembly ที่ไทย
assembly ที่ไทย
อืมอืม
เส้นทางออก
ครับ
คุณส่งไปที่ไหน ตลาดรถ Middle East แอฟริกา
หรือจะยุโรปเองก็ดีนี่นะครับ
ยุโรปออกเส้นทางนั้นได้เลย
ครับ
จากท่าเรือน้ำลึกทวาย ตัดไม่ต้องลงวิ่งลงมาทางใต้
อืม
save อีกวันหรือสองวัน
อืม
อ้อมแหลมมาลากาซึ่ง busy อยู่แล้ว
ครับ
นะฮะเยอะอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นผมก็มองว่าเส้นทางนี้นี่คือโอกาสและประเทศไทย is in the middle ญี่ปุ่นก็ถึงได้บอกว่า
อืม
six billion ยู เอส dollar
ครับ
ถูกไหม
ครับ
ให้มา strengthen
อืม
ทำให้ไอ้ระบบโลจิสติกเหล่านี้ เข้มแข็งขึ้น เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นตัวอย่างเช่น
ครับ
missing link บางส่วน สมมติว่าจากในกัมพูชาเนี่ย แม่น้ำโขง พนมเปญที่เชื่อมกับโฮจิมินห์เขาก็มีสะพาน ขึงสะพานแขวนเรียบร้อย นะลดเวลาในการเดินทางเมื่อก่อนต้องไปรอแพอยู่ชั่วโมงสองชั่วโมง วันนี้ก็
อืม
สิบห้านาที
ครับ
ข้ามสะพาน
อืม
งั้นจากโฮจิมินห์มา พนมเปญมันก็เร็วขึ้น
นั่นหมายถึงโลจิสติกอนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้นน่ะ route นี้ดีแน่นอน
ผมคิดว่า route นี้ดีแน่นอน
ก็คือเป็น East West Corridor ที่คุยกันอยู่เนี่ยนะฮะ
ใช่
ทีนี้ประเด็นหนึ่งที่หลายคนเป็นห่วงโดยเฉพาะนักลงทุนเนี่ยนะครับแล้วก็รวมถึงใจกล้าญี่ปุ่นเองก็ดี
นะ
ทวายเรามีการพูดคุยกันมาหลายปี
อืม
นะครับหลายคนบอกติดปัญหาเรื่องชาติพันธุ์ในกลุ่มทวายด้วยกันเองเนี่ยนะฮะ
อืม
เนื่องจากรัฐบาลกลางพม่านั้นยังไม่สามารถจะเคลียร์กับชนกลุ่มน้อยได้
อืม
ประเด็นต่างๆเหล่านี้ครับบางบางกระแสก็บอกว่ารัฐบาลมีแต่ตัวเลขไม่มีเม็ดเงินในการเข้าไปลงทุนโอกาสตรงนี้ ถือว่าช้าไปสำหรับการลงทุนที่เกิดขึ้นไหมครับ
ก็ไม่น่าจะช้านะทุกอย่างก็แน่นอนทุกอย่างก็มันก็ต้องมีอุปสรรคมีปัญหาบ้างแต่ว่าปัญหาเหล่านั้นได้รับการ address ได้รับการมองแล้วก็เอาใจใส่แล้วก็แก้ไขปัญหา
อืม
ผมคิดว่าอย่างการประชุมแม่โขงกับญี่ปุ่น
ครับ
ก็ได้รับสัญญาณที่ชัดเจนยิ่งขึ้นว่าญี่ปุ่นจะเข้ามาเตรียมตัว เพราะโดยธรรมชาติก็มองเห็นอยู่แล้วในเรื่องของการ relocate อุตสาหกรรมของญี่ปุ่นต่างๆอุตสาหกรรมบางส่วนก็ยังอยู่ในไทย
ก็พยายามจะหนีการลงทุนจากญี่ปุ่นมานอกประเทศอยู่ดี
แต่ว่า ใช่
อ่า
อย่างญี่ปุ่นก็ลงทุนในไทยเยอะ
ครับ
นะครับ ก็เป็นบริษัทกลายเป็นบริษัทญี่ปุ่นไทย แล้วก็ญี่ปุ่นไทยอันนี้ก็ออก
เป็นลักษณะร่วมทุนกันนะฮะ
ฮะก็ออกลูกอีก
อืม
ถูกไหมฮะก็บางส่วนก็จะมากระจายอยู่ใน supply chain ที่การผลิตเนี่ยบางส่วนต่อไปก็ต้องไปอยู่ใน
ก็มีเป็น holding company ดูแลอยู่
เขตของทวาย อ่าไปเขตไปอยู่ในส่วนของทวายบางส่วนก็ต้องไปอยู่ในเขตของกัมพูชา
ครับ
รวมทั้งบางส่วนเขาไปลงทุนในเวียดนามอยู่แล้วและเส้นนี้เนี่ยอนาคตของ
อืม
ซี แอล วี บวกญี่ปุ่นก็จะมีเยอะผมก็ยังคิดว่ายังมีโอกาส
ท่านท่านจินตนาการยังไงครับเมื่อ route นี้เสร็จ East West Corridor เสร็จเราสามารถทำตามแผนที่รัฐบาลวางแผนไว้ได้ครบเนี่ยนะฮะ โอกาสข้างหน้าสักห้าปีสิบปีข้างหน้าเมืองไทยคืออะไรครับสถานะเรา
เมืองไทยก็จะเป็นฮับ เป็นฮับเป็นศูนย์กลางของ finishing product หรือเป็นศูนย์ของการให้ service ไม่ว่าในเรื่องของดีไซน์ในเรื่องของ วางแผนการประกอบ ในเรื่องของตัวสินค้าแล้วก็กระจาย ไปผลิตในแต่ละที่ที่มีโอกาสแล้วก็รวบรวมแล้วก็ส่งออกได้ทั้งสองข้าง
ครับ
นะ
ทีนี้ถ้าขอถามไปถึงประเด็นต่อมากลุ่มตรงนี้สองร้อยล้านคนเราไปบวกกับอีกห้าประเทศนะครับมาเลเซียอินโดนีเซียสิงคโปร์ฟิลิปปินส์ติมอร์นี่นะครับ เมืองไทย เอ อี ซี เกิดขึ้นบวกมาอีกสี่ร้อยล้านคนเป็นหกร้อยล้านคนเมื่อ เอ อี ซี เปิด โอกาสเราจะมีอะไรเข้ามามากกว่านี้อีกไหมครับ
ก็คงมีโอกาสเพิ่มมากขึ้นนะครับเพราะว่าใน inland เราก็รวมกัน ซี แอล เอ็ม บี อยู่ นอกจาก ประเทศที่บวกเข้ามาอีกเนี่ยนอกจากจะเป็นตลาดของเราเองแล้วที่เปิดแล้วแน่นอนว่าในหลายส่วน มันก็เป็นที่ลงทุนของเราด้วยเพราะว่าแต่ละประเทศก็จะมี ทรัพยากร มี skill มีทักษะของ แรงงานที่แตกต่างกันออกไป นะถ้าเราใช้ ประโยชน์จากความแตกต่างก็รวมกันผมว่าก็ win-win ด้วยกันทั้งคู่
ถึงเวลาหรือยังครับ ที่นักธุรกิจไทยจะเข้ามาลงทุนในพนมเปญในขนาดนี้หรือในกัมพูชาในขนาดนี้
สิ่งที่จะต้องไปดูก็คือว่า นโยบาย ของแต่ละรัฐบาลของแต่ละประเทศเนี่ย ที่ไหน ที่ให้คุณได้มากกว่า นะยกตัวอย่างนะ นโยบายการเงินเปรียบเทียบกันตัวต่อตัวที่ไหนเสรี การถือครองอสังหาทำได้ไหมนะหรือที่สำคัญที่สุดคือ บางประเทศใหญ่จริงตลาดใหญ่ แต่ขั้นตอนการอนุมัติอาจจะเทอะทะใช้ขั้นตอนมากกว่า
อืม
สำหรับประเทศที่เล็กๆ แต่เคลื่อนตัวได้เร็วนะคุณขอเวลาอนุมัติสมมุตินะประเทศเล็กๆนี่อาจจะสองเดือนสามเดือน ประเทศใหญ่คุณจะต้องรอเป็นปี ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นความรวดเร็วในการทำธุรกิจ อันนี้ก็เป็นปัจจัยสำคัญ ตัดสินใจได้เร็ว วางแผนงานได้เร็ว นโยบาย incentive ต่างๆ ก็ต้องไปดูกันที่นั่น ดูความมั่นคง ดูเสถียรภาพทางการเมืองนะครับเป็นการปกครองที่มี check and balance กันไหมมาการเสถียรภาพทางการเมือง มีการเปลี่ยนแปลงไปตามระบบตามขั้นตอนของเวลามีการเลือกตั้งเป็นระยะเป็นอะไรต่างๆ หรือไม่นะครับเป็นการปกครองแบบพหุหรือพรรคเดียวนะมีการพัฒนากฎหมายมายาวนานไหม หรือบางประเทศเพิ่งออกมาจากระบบสังคมนิยมกฎหมายทุกคนก็แห่เข้าไป แต่ว่าพอเข้าไปถึงกฎระเบียบต่างๆ ยังเป็นแบบเก่าอยู่ ยังเป็นแบบสังคมนิยมอยู่ ยังไม่ได้เปลี่ยนนะสิ่งเหล่านี้ผมก็เลยบอกว่ากัมพูชาน่าจะได้เปรียบในฐานะที่ปรับเปลี่ยนจากระบบสังคมนิยม ตั้งแต่เกือบ ยี่สิบห้า ปีที่แล้ว แล้วก็อยู่ในระบบเศรษฐกิจเสรีมา ยี่สิบ กว่าปี
อืม
งั้นการพัฒนากฎหมายต่างๆ ระเบียบต่างๆ เพื่อให้เอื้ออำนวยต่อ Free Market Economy ต่อ Investment เนี่ย มันก็มีมานานละ ยี่สิบ กว่าปีก็จะถามว่ากฎหมายทุกอย่างเขามีครบไหม มี ระเบียบต่างๆที่อำนวยมีครบไหม
ครับ
มี
อืม
นะนโยบายการเงินโอเคไหม นโยบายการถือครอง ไลฟ์สไตล์เมื่อมาอยู่แล้วคุณมีโรงพยาบาล มี entertainment มีที่พักผ่อน มีที่อะไรต่างๆ วันนี้กัมพูชามีเยอะนะครับ ก็มีเยอะ รวมถึงการตัดสินใจการที่ใช้เวลาน้อยกว่าเร็วกว่านะฮะรวมถึงสภาพทางการเมืองโดยรวมนะฮะ
อืม
ผมผมคิดว่าในภูมิภาคนี้ก็เขาก็ถือว่าน่าจะมีเสถียรภาพมากที่สุดประเทศหนึ่งนะครับ
เราได้เห็นรัฐบาลคสชเนี่ยนะครับ พยายามที่จะปฏิรูปในหลาย ๆ รูปแบบเพื่อที่จะพยายามผลักดันให้เมืองไทยกลับไปเป็นประชาธิปไตยอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับ เรื่องของการส่งออกดูเหมือนเป็นปัญหาหลักของรัฐบาลชุดนี้นะครับ ตัวเลขส่งออกนั้นเราเคยเป็นพระเอกมาแต่ปัจจุบันนั้นติดลบ แล้วก็ดูเหมือนจะมีการคาดการณ์จาก เอ ดี บี ว่าจะมีการติดลบที่รุนแรงมากยิ่งขึ้น ผมเรียนถามอย่างนี้ครับ นโยบายคสช.เรื่องของนโยบายด้านต่างประเทศ กับการค้าการขาย ได้มีการพูดคุยกันเรื่องนี้ยังไงบ้างครับ ในการผลักดันเรื่องการส่งออกกับกลุ่มประเทศ ซี แอล เอ็ม บี ตรงนี้
ก็แน่นอนครับเมื่อเมื่อตลาดดั้งเดิมมีปัญหา ก็เราก็พยายามหาตลาดที่ แม้จะเป็นตลาดเล็กๆแต่ก็มีศักยภาพ ไทยกัมพูชามูลค่าการค้าปีหนึ่งก็เกือบ สองแสนล้านบาท ตัวเลขทางการก็ ห้า
รวมถึงการค้าชายแดนด้วยนะครับ
ก็ทั้งหมดนะฮะทั้งหมด
ครับครับ
ห้าพันหนึ่งร้อย ล้าน
อืม
เหรียญสหรัฐ อันนี้คือตัวเลขตามบุ๊ก นะฮะไอ้ที่ยังไม่ได้ declare อีกคุณปกติก็คูณอีกเท่าก็ประมาณเกือบ สามแสนล้านบาท เศรษฐกิจกัมพูชาโตปีละ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ติดต่อมาแล้วห้าปี
แล้วเราเคยได้เห็นโตมาแล้วสองหลักก็เห็นแล้วนะครับ
ครับสองหลักแล้วแล้วในอนาคตก็มี
อืม
projection ว่าจะเป็นอย่างนี้ต่อไปก็อีกอย่างน้อยก็อีกสามหรือห้าปี เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นแน่นอนแล้วก็ภาคที่เติบโตมากที่สุดก็คือภาคการ การก่อสร้าง อันนี้ก็ส่งผลแน่นอนกับ สินค้าของไทยนะฮะก็ ไปที่อื่น ไม่ได้แล้วก็เพิ่มมูลค่าทางด้านนี้ให้มันมากขึ้น ผมว่า ก็ก็มีส่วนรวมทั้งประเทศอื่นๆด้วยในภูมิภาคไม่ว่าจะเป็นลาวก็ดีนะครับพม่าก็ดีก็เป็นโอกาสของไทย
อืม
ที่จะนะครับว่า หันมาดูจริงจังส่งเสริมการ ขยายตลาดกับประเทศในกลุ่มเหล่านี้เพราะสินค้าหลายตัวเนี่ยสมมติว่าส่งจาก ไทยเข้ามา กัมพูชาเนี่ยเราเห็นทำไมต้องสองแสนสามแสนล้านบาท มันไม่ใช่มันหยุดที่กัมพูชานะก็สินค้า ผ่านแดนนะสินค้าข้ามแดนก็ผ่านไปถึงตอนใต้ของเวียดนามของอะไรต่างๆเขาก็มีค้าขายกันอยู่เขาก็มีคนที่มีคู่ค้ามีอะไรต่างๆกันอยู่หลายคนก็ไม่ได้สั่งโดยตรงจากประเทศไทยก็ผ่านประเทศเหล่านี้เพราะว่าประเทศเหล่านี้ผมคิดว่ายังมีศักยภาพ อีกเยอะนะแล้วก็กำลังซื้อก็เพิ่มขึ้นทุกปีทุกปี เพราะฉะนั้นเรา จะหันมาใส่ใจเพิ่มตรงนี้ มากยิ่งขึ้นก็ผมว่าก็เป็นส่วนที่ช่วยเสริมแน่นอนคงทดแทนกัน
อืม
ตลาดใหญ่ๆที่เป็นตลาดดั้งเดิมทั้งหมดไม่ได้แต่อย่างน้อยก็
ครับ
ก็ได้ช่วยได้ในระดับหนึ่ง
ครับ
ครับ
ทีนี้เรามองไปเรื่องของเศรษฐกิจ ธนาคารพาณิชย์ไทยเข้ามาเปิดสาขาอยู่ใน กัมพูชาหรือในพนมเปญเนี่ยมากน้อยแค่ไหนครับปัจจุบัน
ตอนนี้กลับเข้ามาทั้งหมด สี่ธนาคารด้วยกันนะสี่ธนาคาร เมื่อก่อนเราเคยมีเยอะแต่ว่าวิกฤตต้มยำกุ้งอะไรก็ปิดกลับไปตอนนี้กลับมาที่เคยอยู่ดั้งเดิมมาตลอดเลยก็คือธนาคารไทยพาณิชย์ ที่นี่ใช้ชื่อว่า กัมพูชาพาณิชย์นะก็จริงๆตอนนี้ก็เป็นไทยพาณิชย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีธนาคารกรุงไทย นะก็อยู่มานานแล้วเช่นกันแล้วก็ที่เพิ่งเปิดมาเร็วๆนี้ก็คือกลับมาใหม่ก็คือธนาคารกรุงเทพกับธนาคารกสิกรไทย นะก็ทั้งสองแบงค์แน่นอนว่าธนาคารเหล่านี้ก็จะเป็น engine ในการช่วยเหลือลูกค้าของตนเองจากในประเทศไทย ให้ได้มาแสวงหาลู่ทางใหม่ๆ ผมอยู่ที่นี่มา หก เดือนนี้ก็รับคณะไม่ว่าจากแบงก์กรุงเทพก็ดีจากไทยพาณิชย์ก็ดีนะแล้วก็คณะอื่นๆที่ธนาคารได้พาเข้ามาสำรวจลู่ทางก็ค่อนข้างจะเยอะ
อืม
นอกจากนั้นก็จะมีพวกเป็น Microfinance นะฮะพวกให้เช่าซื้อให้ให้เขาเรียกอะไรให้ให้ finance กับพวกเช่าซื้อต่างๆมอเตอร์ไซค์รถยนต์สินเชื่อ
สินเชื่อ ครับ
เล็กๆ เช่น
อืม
บริษัทประกันเช่น Asia Insurance หรือที่นี่เขาใช้ชื่อของกลุ่มพรประภาที่ทำให้เช่าพวกมอเตอร์ไซค์อะไรต่างๆ ก็เข้ามาแล้วนะก็เยอะงั้นภาคการเงินของเราก็ก็ถือว่าใช้ได้แล้วก็เข้มแข็งพร้อมที่น่าจะเป็นกำลังหลักในการให้กับบริการกับธุรกิจของคนไทย
ครับ อืม มีบางส่วนเนี่ยนะครับ บางนักวิเคราะห์ให้ข้อมูลว่าการที่จะมาค้าขายที่พนมเปญอยากจะให้มองไปที่กลุ่มไฮโซคนขแมร์นี่เป็นหลัก กำลังซื้อของคนรวยที่นี่เป็นยังไงครับ
ก็ช่องว่างระหว่างคนรวยคนจนก็สูงนะกำลังซื้อเขาก็เยอะแม้จะเป็นกลุ่มเล็กแต่ว่าแน่นอนพวกแบรนด์ luxury สิ่งของต่างๆถ้า target เขาก็จะมีกำลังซื้อค่อนข้างสูง คนรวยที่นี่ก็รวยจริงๆนะเจ้าของโรงงานเจ้าของอุตสาหกรรมต่างๆก็กำลังซื้อเยอะบางบางรายก็โรลส์รอยซ์ห้าคัน โรลส์รอยซ์ห้าคันหลายตระกูลกันนะครับ แต่แน่นอนนะครับว่าก็ก็กำลังซื้อระดับสูงก็มีนะแต่ว่าจริงๆเราควรจะมองตลาดทั่วไปทั้งหมดรวมทั้งตลาด expat ตลาดนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาเพราะสินค้าหลายอย่างเข้ามาที่นี่ก็ไม่ได้เซิร์ฟเฉพาะคนกัมพูชาอย่างเดียวแต่เซิร์ฟทั้ง expat ทั้งนักท่องเที่ยวซึ่งมีศักยภาพสูงเช่นเดียวกันเมื่อเขาเข้ามาก็ใช้จ่ายสูงนะครับนักท่องเที่ยวปีหนึ่งกัมพูชาห้าล้านคนประชากรสิบห้าแต่มีท่องเที่ยวห้าล้านแล้วก็มีอัตราการเติบโตอยู่ที่ประมาณเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีงั้น sector นี้ก็เป็น sector ที่เติบโตเร็วนะฮะแล้วก็ผมคิดว่าสินค้าต่างๆนอกจากกลุ่มที่มีรายได้สูงของกัมพูชาแล้วเนี่ยนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเขาก็ big spender เหมือนกัน
อืม
นะครับ
เมื่อกี้สักครู่นี้ท่านทูตพยายามบอกนะครับ คุณผู้ชมครับว่านักท่องเที่ยว ห้า ล้านคน ผมขอเสริมตัวเลขนิดนึงนะฮะ สองจุดห้า ล้านคนเนี่ยไปทางท่องเที่ยวทางเสียมเรียบ
เสียมเรียบ
สองจุดห้า ล้านคนที่เหลือมาพนมเปญ
ครับ
นะครับ ทีนี้ถ้าพูดลักษณะนี้ออกมาแล้วเนี่ยนะครับ โอกาสเรื่องของธุรกิจบริการยังมีอยู่สำหรับคนไทยสิครับอย่างนี้
มีสูงฮะมีสูง
อืม อืม
ยกตัวอย่างหลายกันเช่นกลุ่ม ที เค อังกอร์นะฮะก็มานานแล้วยี่สิบกว่าปีทุกวันนี้ก็มีให้ service แบบร้านอาหารที่ครบวงจรนะค่อนข้างใหญ่รับทัวร์รับอะไรต่างๆได้เนี่ย ก็ สอง ภัตตาคาร พนมเปญอีกสามมีบริษัททัวร์ต่างๆกลุ่ม เยอรมัน ตะวันแดงใช่ไหมคาราบาว ก็มาเปิด เขาเรียกอะไรโรงเบียร์
โรงเบียร์
ที่นี่เช่นเดียวกันภาคบริการดี
ครับ อืม
หลายอันนะภาคธุรกิจอาหาร รวมทั้ง ธุรกิจท้องถิ่นร้านอาหารฝรั่งเศสที่ดังที่สุดที่นี่ในพนมเปญก็ คนไทยก็เป็นเจ้าของธุรกิจเช่นเดียวกัน นะครับรวมทั้งอื่นๆ ก็ ผมคิดว่าภาคบริการโรงแรมร้านอาหารให้บริการการท่องเที่ยวมันจะลงไปถึง รถโดยสารรถเช่าอะไรต่างๆพวกนี้ก็ยังมีโอกาสอยู่อีกเยอะ
ครับ นี่แหละครับคือทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะครับเดี๋ยวท้ายสุดนี้อยากจะให้ท่านทูตช่วยฝากอะไรกับคุณผู้ชมนะครับที่เป็นทั้งนักลงทุนแล้วก็เป็นทั้งนักธุรกิจ เอส เอ็ม อี นะครับที่เฝ้ารอเรื่องของการเข้ามาลงทุนในพนมเปญและก็กัมพูชาเชิญครับ
ก็ฝากไว้ครับหลายท่านที่ไม่เคยเดินทางมาประเทศกัมพูชาอาจจะมี ความ หลังฝังใจอยู่นะครับว่ากัมพูชาเป็นประเทศที่มีสงคราม แล้วก็เป็นประเทศที่ยังเต็มไปด้วยความขัดแย้งวุ่นวายจริงๆวันนี้ไม่ใช่นะครับกัมพูชาผ่านสงครามมา ยี่สิบ กว่าปีแล้ว วันนี้บ้านเมืองสงบเรียบร้อยดีนะฮะเศรษฐกิจเติบโตปีละ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็บ้านเมืองพัฒนาไปเร็วมากมีกำลังซื้อ มีความต้องการโดยเฉพาะสินค้าไทยเนี่ยเป็นที่นิยมในกัมพูชามากนะฮะเขาส่งตลาดไทยไม่ใช่เป็นตลาดส่งออกสำคัญของกัมพูชาแต่เป็นตลาดนำเข้าที่สำคัญของกัมพูชาติดอันดับอยู่ อันดับสองหรืออันดับสามเนี่ยนะครับ ส่งไปประเทศอื่นเยอะครับแต่นำเข้าจากประเทศไทยมากที่สุดนะฮะเกือบเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของสินค้านำเข้าทั้งหมด งั้นความนิยมในสินค้าของไทยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ consumer product ก็ดี หรือแม้กระทั่งภาคบันเทิงนะคอนเทนต์ต่างๆที่เกี่ยวกับละครการแสดงดนตรี ก็สามารถเป็นที่นิยมในกัมพูชาได้ กัมพูชายังมีโอกาสสำหรับ ผู้ที่จะต้องการค้าขายหรือลงทุนในกัมพูชาอีกมากครับ แล้วผมคิดว่า กัมพูชาเองก็ประเทศที่มีพรมแดนติดกับเรายาว นะฮะพนมเปญห่างจากกรุงเทพมหานครเจ็ดร้อยกิโลเมตรนะพอๆมาเชียงใหม่นะฮะที่นี่นอกจากนั้นสภาพความเป็นอยู่บ้านเมืองผู้คนศิลปวัฒนธรรมนะฮะไลฟ์สไตล์นับถือศาสนา นะประเพณีต่างๆใกล้เคียงกับคนไทยนะครับสามารถอยู่กันได้สบาย ภาษา ขแมร์ก็ไม่ใช่ภาษาที่ยากนะภาษาเขมรนี่สามารถเรียนได้ก็ใกล้เคียงกับภาษาไทยนะครับ นั้น เรามาอยู่ที่นี่ก็จะรู้สึกว่าเหมือนอยู่ต่างประเทศนะเราก็เหมือนอยู่บ้านเรานะความเป็นอยู่ชีวิตผู้คนก็มีมิตรไมตรีก็เรียนเชิญชวนนะครับคนไทยทุกท่านอยากให้มาดูโอกาสและลู่ทางที่จะ ค้าขายหรือลงทุนในกัมพูชาครับ
ครับนั่นครับคุณผู้ชมครับนี่คือช่วงเกาะติดอาเซียนนะครับเรามาเปิดประตูสู่พนมเปญนะครับโอกาสแล้วก็ก็ความท้าทายในการเข้ามาลงทุน วันนี้นะครับเวลาหมดนะครับผมพร้อมด้วยท่านทูตณัฏฐวุฒิ โพธิสาโรนะครับขอบพระคุณสำหรับการติดตาม เราจะกลับมาพบกันใหม่นะครับทาง Money Channel ทุกวันเสาร์เวลาดีบ่ายโมงถึงบ่ายโมงครึ่งวันนี้เราทั้งสองท่านลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบพระคุณครับท่าน
สวัสดีครับ
สัปดาห์หน้าพบกับคุณเศรษฐยุทธมณีศรีผู้จัดการธนาคารกรุงไทยสาขาพนมเปญกัมพูชาช่วงหน้าพบกับอุราสปา ในช่วง Recommend by โยธิน
กาลาปากอส ผมว่าคุณคงเคยได้ยินชื่อนี้
ไปที่จุดตั้งต้นของแกนโลก
ที่ที่เป็นจุดเริ่มต้นของหลายสิ่ง
ที่ที่ความสุข มีไว้แบ่งปัน
ไปเปิด ด้วยกันกับเรา
ที่กาลาปากอส
แค่คุณเปิด
โลกก็เปลี่ยน
สิงห์ Discover ห้าร้อย แค่คุณเปิดโลกก็เปลี่ยน
ที่เบนซ์ทองหล่อเรามีรถเบนซ์รุ่นใหม่ๆให้ท่านทดลองขับก่อนตัดสินใจซื้อ ซี แอล เอ E Coupe เอส แอล เค E-Class Hybrid และรุ่นอื่นๆเกือบทุกรุ่นค่ะ
S-Class รุ่นใหม่คันนี้ ก็มีให้ทดลองขับด้วย น้องพิมพ์กับคุณตาทดลองแล้ว ชอบมากเลยณวันนี้มีสองแห่งเท่านั้น รามอินทราศูนย์สอง เก้าสี่ห้า สี่ห้าห้าห้า และที่ซอยทองหล่อ ศูนย์สอง เจ็ดหนึ่งสี่ แปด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  ผมอยู่ทุกวันละครับ
ช่วง Recommend by โยธิน
คุณผู้ชมครับนี่แหละครับคืออีกหนึ่งธุรกิจนะครับที่มาลงทุนในกรุงพนมเปญ แล้วประสบความสำเร็จนะครับอุระสปาที่นี่ครับเดี๋ยวเราจะไปเยี่ยมชมกิจการของคนไทยนะครับต้องบอกว่า ลงทุนที่นี่แล้วเขา success จริงๆ ไป พร้อมกันเลยนะครับเชิญเลยครับ
คุณผู้ชมสามารถเข้าไปดูรายละเอียดของอุระสปาได้ ผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท อุระแคมโบเดีย ดอท คอม หรือ Facebook Fanpage อุระสปา สัปดาห์หน้ามาเอาใจแฟนรายการที่ชื่นชอบยนตรกรรม คุณโยธินจะพาคุณผู้ชมไปแนะนำยานยนต์สุดหรูกับ Honda Accord ห้ามพลาดนะคะ สำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้ว พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ